น้องบีลีฟโตเป็นสาวแล้ว ล่าสุดตั๊กก็ได้พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล สามคนพ่อแม่ลูก ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และไปเที่ยวด้วยกัน มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ชื่นชมกันตลอดทั้งทริปเลย โดยใน ไอ จี ของ เอล ซี ได้มีการโพสต์ภาพของกิจกรรมที่ครอบครัวได้ทำก็มีไปล่องเรือชมวิว นอกจากนี้ยังมีภาพของน้องบีลีฟมาอีกหลายรูปเลย แต่ละรูปนั้นมีแต่รูปน่ารักน่ารัก โดยเฉพาะภาพนี้ของน้องบีลีฟบอกเลยว่าโตเป็นสาวแล้ว ที่สำคัญน้องบีลีฟเริ่มฉายแววความสวยและสงสัยว่าอีกหน่อย คุณพ่อก็คงจะต้องเตรียมไว้หนวดไว้เคราไว้แล้ว เพราะว่าลูกสาวนั้นยิ่งโตยิ่งสวยผิวขาวออร่ายิ้มทีไรสดใสโลกละลายเลย อีกหน่อยต้องมีหนุ่มๆมาตามจีบรัวๆแน่เลย พ่อตั๊กเตรียมรับมือกับหนุ่มๆที่ตามมาจีบลูกสาวได้เลยนะคะ